โอ้คักแท้นี่นะ นั่นนั่นไอ้ยากุ๊กกุ๊กกุ๊ก
Cook cook cook.
เออโอ้โหกุ๊ก กุ๊ก
Well done, well done.
well done well done
This this yours right there.
อืมอืม
ฮะ
Yours.
อืมโอ้คักเว้ยนะ
I have to go on uh,
เสื้อห้องไห้ได้เสื้อห้องไห้ได้เนี่ย
ขนาดเสือยัง
บาไม้ได้บาไม้บาไม้มายามแล้วเราให้เสื้อห้องไห้กิน
ขนาดเสือยังไห้
<laughs> ขนาดเสื้อยังไง
ซ่ายังคน
<laughs> ว่าสันเจียวบีโอ้อืม
บ่
โอ้โห
มาแม่แก้ว
โอ้คักเลยนะ
มาแม่
เจระมองใจเย็นๆปีหน้าปีหน้าปิ้งแพสวนเฮา
เจนละมองเจนละมองใจเย็นๆเออปิ้งหน้าปิ้งเนี่ยจำเจียวได้ไหมโอ้
อ่า
เนี่ยเจียวเพียแต่ว่าบ่มีแมงวันมากินน้ำนอน
บ่
อยู่นี่เนาะ
แถวนี้เขาบ่มักแมงวัน แมงวันบ่ฮับเซิน
แต่ว่าอยู่เจนละมองคือหลาย
เออ
เจมองคือหลายโอ้คักกักอ่ะลองดูโอ้อืมเอาเอา
อืมว้าว
เสือเสือเสือกินคักเสือกินคักเลย
ลองให้กัน
โอ้เออคัก
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดอันนี้หมูสิกินนะโอ้โอ้คักได้เต็ม
พ่อเราซื้อตัวนะ
โอ้
bottom
อืม
bottom round steak นะ
กูบอกยังมีอืมคักคักคัก
ปิ้งสุกแล้วมันมันหยาบ
ครับอืม มันหยาบแค่ไหมอืม
เราซื้อตัวนี้บ่อยากหรอกนะ
มันน่าโค้งเลย อืมอืมนั่นก็อืมอืมเอาเอาเนี่ยเลยงามใจอันนี้เจมี่งามใจอืม
Oh, tell Tutu, congratulations on that certificate, Tutu.
อือฮึ yeah
Good job. Yeah, family's proud.
ซุป ซูเปอร์แมนเนี่ยนะซูเปอร์แมน
นี่ Superman กันไม่เลย
โอ้ กินบ่โอ้เสือนี่กินบ่วางเลย
บ่ล่ะสงสัยเสือหิว
เจ๊
เสือหิวเลย
Ah, since uh, go to uh, we're training.
อืม อืม
For uh,
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ นี่
what's that? Nursery assistant? Oh, go.
อืมอืม yeah อืมอืมอืมแซ่บไปแซ่บไป
เอามากินอีก
อืมมองกิน
Come on up. Hey, come on,
Go help yourself, brother.
อืม
Uh,
ครับครับ
hey, go check my uh, fridge, the white one. See, I got a Coors Light.
จิมมี่บ่กินบ่
ฮะ
จิมมี่บ่กินบ่จิมมี่อืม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 กินลง
เอาดีละ ละเดี๋ยวมาเลือกขึ้นมาเนี่ย
อืม โอ
ไม่ได้เลือกคนเดียวเลยนะล็อกกี่ได้เนี่ย
้ เยอะอืม
เลือกคนเดียวเลยนะ
อันนี้ฉันน้ำมาไม้อืมเอางานมาก
เออ
อืม
มันกินจีกว่าคนไหนมากิน
มันเป็นกันมา
สามตัว
เรือเมียน้อยทั้ง
อืมมันน้อย <laughs> เอาว่าซั่นซะหักแพง
Huh? Yeah, a little.
<laughs> อืมโอ้ซอยดูเดือด
For Uncle come from Virginia.
อืม
งบโอ้ยเฮีย
งวยงวยงวยเสือ เสือห้องไห้ได้
He said he missed he missed a Philly steak. <laughs> Right, Uncle?
อืมอืม
He said you missed Philly steak.
Yeah.